สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาเจอกับผมนะครับ ผมปานไก่ชนนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมจะมานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปดูนะครับคลิปนะครับคลิปเจ้าเทพสองนะครับ ผมไปเตะ เอาไปเตะมานะครับสามยกนะครับ แต่ว่าเสมอนะเสมอแต่ได้ใจนะครับ เตะกับไก่เชิงเนาะเตะกับไก่เชิง อยากให้เขาไปไปดูแล้วก็พิจารณาดูว่า เทพสองนะครับ พอจะ ระดมทุนได้ไหมนะครับ พอจะออก ไปสนามได้ไหมนะครับ อยากให้ เพื่อนๆนะครับ ใครที่ เป็น Fc ผมนะครับ ใครที่ติดตามผมนะครับ ก็ ลองเข้าไปดูคลิปนะครับ ลองเข้าไปดูคลิปว่า ลองพิจารณาดูว่าพอจะ เล่นได้ไหมนะครับ พอจะเล่นได้ไหมนะครับ พอจะไปด้วยกันได้ไหมนะครับ ก็อยากให้เขาไปดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งนะครับลิงก์ไลน์ไว้นะครับ ใต้คลิปเนาะลิงก์ไลน์ไลน์ไลน์แอดนะครับไว้ใต้คลิปแล้วก็ ทักมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนะครับ ลงให้ดูเนาะว่า ให้พิจารณาดูว่า เทพสองนะครับ จะพอไปได้ขนาดไหนนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าเทพสองนะครับ มันเคย เคยตีกับพม่านะครับ เก่งนะครับ ผมว่าเก่งตัวหนึ่งตีแต่ตานะครับ แล้วโดนโดนตีเสนียดตามาด้วยนะครับ ตาฝั่งซ้ายนะครับ จะมองเห็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มองเห็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ พอมาซ่อมนะครับ มาปั้มดูแล้วก็เอาไป เตะดูก็ไก่เชิงนะครับ แทบไม่มีผลอะไรเลยนะครับ แทบไม่มีผลว่าตาเสียหรือตาไม่เสียนะครับ แทบไม่มีผลนะครับ เขามองเห็นนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ฝั่งซ้ายไม่ใช่มองไม่เห็นนะครับ มองเห็นแต่มองเห็นแบบ ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็ไม่มีผลกับการตีนะครับ แต่ก็ไม่มีผลกับการตีนะครับ ก็อยากให้ลองเข้าไปดูคลิปนะครับ อยากให้ลองเข้าไปดูคลิปว่า มันโอเคไหมนะครับ มันโอเคไหมมันน่าจะไปเล่นด้วยกันไหมนะครับ ก็ ความหวังของซุ่มเล็กๆเนาะความหวังของ ผมนะครับปานไก่ชนนะครับทำไก่มานะครับ ไม่ค่อย ไม่ได้อยากขายนะครับ ตอนนี้ไม่ได้อยากขายเลยนะครับ ไม่ได้อยากขายเลย ไม่ได้หวังว่า ทำไก่มาต้องขายต้องขายได้ต้องขายได้นะครับ ความหวังของผมคืออยากชนก่อน อยากเอาสายพันธุ์ไป สู่สนามก่อนนะครับ ถ้ามันดีมันอะไรขึ้นมา มันเห็น มีผลงานขึ้นมาอะไรขึ้นมานะครับ ผมถึง อยากจะขายนะครับ แบบอยากขายแบบ ด้วยความภูมิใจนะครับ ไม่ได้อยากขายด้วยคำพูดนะครับ อยาก ไม่ได้อยากขายด้วยคำพูดนะครับ นะครับ โอเคครับ ใครที่นะครับ อยากนะครับจะมา ระดมทุนกับผมนะครับ อยาก จะมาลงเกรดไก่กับผมนะครับ ก็ เข้าไป ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ทักมาดู คลิปของเทพสองก่อนนะครับ ก็สนามก็น่าจะเปิด เร็วๆนี้นะโคราชนะครับ น่าจะเปิดเร็วๆนี้นะครับ ก็แถว ก็อยากจะไป รอดูประสบโชคหรือว่า หลังเขตนะครับ ก่อนนะครับรอดูใครที่อยู่โคราชก็น่าจะรู้นะครับ รอเขาแจ้งว่าจะเปิดวันไหนนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ ผมอยากรู้ว่า จะมีนะจะมีใครไหมนะครับ จะมีใครไหมว่า ที่จะมาเล่น มาอยู่เป็นทีมงานผมนะครับ จะมีสักกี่คนนะครับ เอาคนจริงนะครับ เอาคนจริง เอาคนที่อยาก มาช่วยผมจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามาด้วยคำพูดไม่ใช่ด้วยมาเล่นๆนะครับ ก็อยากให้เขามา ดูแล้วก็พิจารณาดูนะครับ เพราะว่า <coughs> รอบนี้นะครับ ทำจริงออกจริงนะครับทำจริงออกจริงนะครับ โอเคครับ ก็ ปานไก่ชนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยาก มาหา Fc เนาะมาหา Fc นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปดูคลิปนะครับ แล้วก็ทักมาหาผมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ